สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ครับผมวันนี้ครับผม มาเจอมาเจอกันอีกคลิปครับผม มาเจอกันต่อครับรถไถซิ่ง channel นะครับผมวันนี้ครับ เราจะมาเจอกันไถต่อนะครับ เขาไถครึ่งเขาครึ่งเก็บเกี่ยวข้าวโพดเสร็จ ครึ่งเขาจะทำไถ กบกันนะครับผม เขาจะทำการไถ กบงานดินใหม่ครับเนี่ย เขาไถกบครับ มีทั้งกูบูต้า ทั้ง เอ็ม แปดแปด ครับกับ ฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์ ครับผมเนี่ย ก็มาไถที่คำจ้าง ก็มาทำจ้างทำให้ลูกค้านะครับผม ที่เจ็ดสิบไร่ อันนี้ลูกค้าของเขาเองนะครับผมเขาไถรับจ้างครับ อันนี้เขาปลูกข้าวโพดให้หนึ่งวันนะ โอ้โหทันนี้ก่อนจะจะเดินตีแล้วเขาจะมาทำงานต่อ เอาเอาเอียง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 ครับ ถ้าหนันนี้กว่าจะไปทำงานเต็มที่กว่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูที่ใหม่กันก่อนดีดีกว่าครับ เอาละมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหรถหลังคาสีน้ำเงินเงินซะด้วยนะครับผมเงินเข้มครับผม ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์ ไถ กบผานสามครับ อ้าวจอดทำไมครับ เอาผานลงอีกเหรอ เขาหมุนให้อีกเหรอ เดี๋ยวรอก่อนครับ โอเคเลย เอาครับ อือหือฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์จริงด้วยนะฟอร์ดหนึ่งศูนย์จริงๆฟอร์ดหนึ่งศูนย์จริงๆครับ รถไถคันนี้เขาเห็นบอกนิวคันแดงรุ่นที่สามครับ ไม่ใช่ครับอาจจะเป็นรุ่นที่หนึ่งครับ โอ้โหท่อก็จะเบาหน่อยนะ โอ้โหเสียงโคตรจะดัง เอาเลย อ่าลงขวานครับ เอาละ อ้าวร้อยไปไป ชึบคราวนี้เอาผานลงแล้วก็จะไปนะครับ ชึบเอาผานลงชอบไป อ้าวทำไมเขาดับเครื่อง ไป ไปเลยครับ โอ้โห ไอดีมากครับผม ไหนข้างๆจะดีนะ โอ้โหภูเขาขึ้นนี้มันจะโคตรจะลำบากหน่อยนะ เราได้เจอกันต่อครับ โอ้โหไถได้ก่อนจะเต็มที่นั้นเนี่ย เขาคงคงไม่เสียเท่าใดหรอกครับ อ่ะใครคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปนี้วิดีโอหน้าใหม่ครับสวัสดีครับ